เอาละครับกลับมาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับมีแค่0คะแนน เกมต่อไปนะครับจะเก็บ20คะแนนนะครับนั่นก็คือเกมกำแพงคู่1กำแพงสู้2คนถ้ารอด20คะแนนถ้าร่วง0คะแนนนะครับทีมที่ได้เล่นก่อนนะฮะนั่นก็คือทีมสีแดง ต้องบอกกันสักนิดหนึ่ง
ว่า
กำแพงคู่ในรอบนี้นะฮะเราจะมีอุปกรณ์ให้เนื่องในโอกาสวันลอยกระทง
มีธูปมีเทียนมีอะไรคะ
นะฮะ ต้องมีกระทงเราต้องมีกระทง
อ๋อ
เชิญกระทง
กระทงกระทงกระทง
คุณจะต้องนำกระทงนี้นะฮะผ่านกำแพงไปให้ได้
โอ้ยลำพังตัวยังผ่านยากเลย
ไม่ได้ฮะมาเป็นกติกาของเราสู้ไหมฮะ
โซ่โซ่
สู้นะฮะ
จะสักแค่ไหนโซ่
ถ้าสู้เชิญที่ play area สีแดงพร้อมไหมฮะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับชมครับ
เกิดความเข้าใจผิดนะสิครับกำแพงนี้ทั้งคู่ต้องเอากระทงจัมโบ้ของเรารอดไปด้วย ซึ่งดูแล้วทั้งคู่ก็ตั้งอกตั้งใจจัดแจงสรีระได้เข้าทีทีเดียว แต่ดูนะครับว่าพอกำแพงมาถึงด้านทิ้งกระทงกระโดดหนีเอาตัวรอดยังไงอย่างนั้น <laughs> แม่ดูเอาแต่ครับว่าทิ้งกระทงทันที อันนี้เอาตัวรอดรอดรูแบบนี้ กระทงไม่ผ่านถือว่าร่วงนะครับ นี่มันกระทงหลงทางชัดๆ
เป็นทีมที่ไม่มีความสามัคคีกันเลย คือกระทงเนี่ยเขาให้รอดเอาไปด้วยคุณทิ้งทำไม
โอ้ยใหญ่อย่างกับ
แล้วทิ้งเนี่ยทิ้งทั้งคู่นะ
จานเคเบิลหิ้วไปด้วยไม่ไหวจริงๆ
ทำแบบนี้นี่ถือว่าผิดกฎนะฮะกระทงก็มีให้นะฮะเพื่อที่จะเอาผ่านไปด้วยนี่กลับทิ้งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนับไป0คะแนน ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะคุณยังมี0คะแนนอยู่นะสีแดงนะตอนนี้โอกาสมาอยู่ที่สีน้ำเงินแล้ว ไหวไหมครับ
สบายมากครับ
สบายนะฮะ
สบายครับผม
ต่อให้เขาสักนิดแล้วกันของเขากระทงผมจัดเรือให้คุณแล้วกันไปเก็บไอ้กระทงเมื่อกี้เนี่ยแหละฮะเชิญเรือมา
ครับ ว้ายตายแล้ว โอ้โห เอาทำไมครับเนี่ย
นี่ นะฮะ
ใครว่าทำอุปกรณ์วะเฮ้ย เมื่อกี้ไปบัฟเขาไว้แรงด้วย
โอเคพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
ไปอย่างนี้เหรอ
พยายามเก็บ 20 คะแนนนี้ให้ได้นะฮะกำแพงซ่า โอเคเดี๋ยวไปดูภาพช้านะครับว่าทำไมเรือของทีมสีน้ำเงินถึงได้แตกแบบนั้นนะไปชมครับ
จะไม่ให้มันแตกได้ยังไงล่ะครับดูทั้งคู่หวาดกลัวตั้งแต่ยังไม่เห็นกำแพงพอกำแพงมาสติสตางค์ก็เลยกระเจิดกระเจิงจะหนีก็ไม่ได้เพราะตัวติดกับเรือแบบนี้ทางที่ดีสุดคือปล่อยไปตามยถากรรม <laughs> ต่างคนต่างเล่นแบบนี้ไม่ได้ให้จังหวะให้ซุ้มให้เสียงกันเลยเป็นภาพตกน้ำเรือแตกที่ดูมุมไหนก็สนุกสนุกจริงไหมจ๊ะซานี
ยังไงฮะ
คุณคิดได้ยังไงคุณเอาอะไรคิด
นี่ไง
คุณจะให้เอาเรือกระโดดข้ามไปเนี่ยคุณเอาอะไรคิด
มันธรรมดา ถ้าไม่งั้นจะได้ชื่อว่าเกมกำแพงซ่าเหรอฮะโอเคนะฮะถือว่าเรือแตกนี้นะฮะรับไป0 คะแนน นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นฮะเอางี้ กำแพงทีม1กำแพงสู้3คนถ้ารอด
ตรงนี้แหละใคร
40ถ้าร่วง0คะแนนพร้อมไหมฮะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area เก็บให้ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
จะเข้ายังไง
ดูตื่นเต้นและดูลนลานกันทีเดียวครับโดยเฉพาะคุณต้นหอมของเรากำแพงนี้เป็นเรื่องราวของพ่อแม่ลูกที่มาเที่ยวงานลอยกระทงคุณพ่อผ่านไปได้ส่วนคุณแม่กระโดดผ่านไปคุณลูกไม่มีอะไรไปได้เลยครับโดนชนเต็มๆแบบนี้โอ้โหสังเกตคุณแม่คุณต้นหอมนะครับตัวผ่านแต่ขาติดกำแพงเลยลากลงน้ำไปอย่างที่เห็นแม่น่าเสียดายเปียกปอนทั้งครอบครัว
ร่วงนะรับไป0คะแนน โอ้โหนะฮะเอาละฮะตอนนี้โอกาสทั้งหมด
ค่ะ
เทมาอยู่สีน้ำเงินแล้วพร้อมไหมฮะ
พร้อมอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
อยู่ริมนู้น
สีน้ำเงินพร้อมไหม กำแพงซ่า
ซานินี่เขาขยันตกน้ำดีจริงๆนะครับดูเถอะครับว่ากำแพงสัตว์ที่อาศัยวัดอยู่3รูมีรูหนูรูแมวเล็กๆลอดกันได้ครับแต่รูหมาใหญ่ก็ใหญ่ดันร่วงอยู่คนเดียวแบบนี้ดูเอาเถอะครับ <laughs> ติดทั้งหลังติดทั้งก้นหล่นน้ำแน่ๆครับเล่นเอาลูกทีมถึงกับเซ็งคราวหน้าจะจัดรูปปลาวาฬให้เล่นแล้วกันจะได้รอดผ่านกับเขาสักทีนะซานินะ
ร่วงรับไป0คะแนน เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะถือเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีกำแพงดวลเป็นครั้งแรกจริงๆนะฮะเราจะดวลกันนะครับว่าใครจะได้เข้าสู่รอบสุดท้ายวันนี้นะฮะเรามีเหรียญเสี่ยงดวง
ใจ
1 และ 2 ผมจะโยนเหรียญนะฮะ เลขที่ออกมาจะเป็นของคุณจะ1หรือ2ผมไม่ทราบนะฮะ เลขที่เหลือจะเป็นของคุณ 1 2 3เลข2เป็นของคุณหมายเลข1นะครับอยู่ทางฝั่งนู้นครับเชิญครับหมายเลข1ฮะ
ค่ะ
ผมเลข2ฮะ
เชิญครับ หมายเลข2อยู่ฝั่งนี้นะฮะ มีประตูเดียวเท่านั้นที่คุณจะผ่านไปได้พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า อันนี้มันเป็นเรื่องของดวงล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเอางี้ดีกว่าไปชมภาพช้ากันครับ
เป็นกำแพงที่วัดกันแค่ดวงอย่างเดียวล้วนๆครับดูสีน้ำเงินสิครับมาทำเป็นเก๊กท่าหล่อมั่นใจว่าดวงดีแต่ดูนะครับโอ้โหโดนชนเต็มๆหน้าหงายไปเลยครับเรียกว่ากรรมใดใครเคยก่อไว้เราจะได้เห็นกันทันทีในวันนี้แหละครับซึ่งสีน้ำเงินตกรอบไปครับโอ้โหเลิกรายการหัดไปทำบุญกันบ้างนะจ๊ะสีน้ำเงิน
เอาละครับและแน่นอนนะครับผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือทีมสีแดงเป็นแชมป์ และแน่นอนนะครับแชมป์วันนี้นะฮะจะได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัล เอาละครับในช่วงหน้านะครับมาดูกันนะครับว่าแชมป์ของเราในวันนี้นะฮะจะสามารถผ่านกำแพงโบนัสไปได้หรือเปล่าถ้าผ่านไปได้นะครับรับ 10,000 บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ไปนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับกับเกมกำแพงซ่า